동이 터도 우리가 닥치고 있다는 거에 감사해라. 계명은 오직 재갈해준 죽음에 울어라 하는 말 한마디에 허락하니까. 평생 우리 모가지를 비틀어봐라. 그런다고 해가 안 뜰 것 같냐? 아무리 발버둥 쳐도 너희는 죽는 거야. 아침이 오는 것처럼 당연한 일이라고. 마침내 허락이 떨어졌다. 두 개! 전부 발톱을 꺼내. 오늘 밤에 질리도록 싸워 제낀다. 오늘 밤에 모이가 남지 않을 때까지. 이게 끝이야? 남은 놈들은 어딨어? 어딨냐고! 더 잡아 죽여야 성에 차! 자, 참자, 참아야. 다음 쌈박질이 있을 테니까.
โอเคเอาละเนาะก็กลับมาครั้งกับ Limbus Company อีกแล้วนะ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครนะฮะก็หายไปนานนะฮะสำหรับผมก็ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้โพสอะไรก็ ไม่ว่างอะเนาะค่อนข้างจะยุ่งมากช่วงนี้ ก็เรื่องฮะเอาเป็นว่ามาดูที่ตัวละครนี้เลยนะ วันนี้จะมาเป็นรีวิวของเดรัจฉานทมิฬ Heathcliff นะก็เป็นระกานะคือไก่นั่นเองก็เป็นปรมาจารย์ด้วยนะก็คือ จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆซินแคลร์นี่ซินแคลร์ก็เป็นระกานี่ตัวนี้ก็เป็นระกาเหมือนกันนะแต่เป็นปรมาจารย์เลย ก็คือเป็นหัวหอกครับของแก๊งระกา ก็ไปดู skill ในเกมเลยแล้วกันเนาะ
배 좀 채울 까?
อ๋อแล้วตัวนี้เป็นตัว season เนาะเป็นตัว season เพราะฉะนั้นก็ กำลังจะหมด season แล้วนะฮะก็ถ้าใครอยากได้ก็รีบๆแลกไว้เนาะ สำหรับ Heathcliff ตัวนี้ อ่ะมาดูที่ความสามารถเลย
배서지 마.
Heathcliff ตัวนี้เนี่ยเลือดก็โอเคนะเกจ
제발 이다.
stagger มี1เกจนะ อยู่ที่ประมาณ 70% เนาะ speed 4-7 นะค่อนข้างเร็วแพ้ทุบนะกันฟัน ก็ มาพูดถึง skill แบบเร็วๆเลยแล้วกันนะ skill แรกนี้ค่อนข้างเหรียญเยอะนะ เป็น skill หนึ่งที่มีตั้ง3เหรียญเลย การเพิ่มแต้มของ Heathcliff ตัวนี้ก็จะเป็นเผานะฮะเป็น burn นะก็เป็นระกาเนาะ แล้วก็เดรัจฉานทมิฬก็จะเป็น Rupture นะก็คือผสมกันนะระหว่าง burn กับ Rupture นะฮะผสมกัน แล้วก็จะมีการแปะ burn ให้ตัวเองด้วยนะฮะ Heathcliff ตัวนี้จะแปะ burn ใส่ตัวเองนะใส่ตัวเอง ก็จะไป combo กับ passive เนาะอันนี้ skill หนึ่งก็ไม่มีอะไรฮะเป็นแปะ Rupture แปะ burn ใส่ศัตรูแล้วก็แปะ burn ใส่ตัวเองก็มีประมาณนี้ แล้วก็ส่วนมากก็เน้นทอยออกหัวครับจะได้ ตีอะไรเพิ่มนิดหน่อยครับ skill 2ก็เหมือนกันนะอ๋อ Heathcliff ตัวนี้เป็นฟันล้วนนะอันนี้เป็นสีเขียวนะ การเพิ่มแต้มก็ทั่วไปเนาะ ก็เหมือน skill ที่1นะฮะ ใช้ค่า burn กับ Rupture ที่ตัวศัตรูเอา แล้วก็ มันจะมีการที่คุณจะได้ค่า crash เพิ่มเติมจาก burn ที่ตัวเองด้วยนะ แล้วก็มีเหมือนเดิมฮะแปะ burn ในตัวเอง ทอยหงทอยหัวอะไรแล้วก็เหรียญที่3นี่จะพิเศษนิดหน่อยนะก็คือ จะทำการทำ damage สีแดงนะเป็น damage สีแดง ถ้าทอยเหรียญที่3ไปแล้วจะเป็น damage เพิ่มเติมนิดหน่อยฮะอันนี้ไม่แรงมากนะ 20% ค่อนข้างจะไม่แรงเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะเป็น damage เพิ่มเติมได้ดีแล้วก็ถ้าเกิดว่าทอยได้หัวเนี่ยจะเบิ้ลเหรียญนะถ้าเลือดต่ำกว่า 50นะหรือว่ามี buff พิเศษ โลหิตเพลิงอันนี้ก็เป็นของพวกเดรัจฉานทมิฬกานะฮะซินแคลร์ก็มีนะ buff นี้ buff นี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะอธิบายเร็วๆก็แปะ burn แปะ rupture เพิ่มแล้วก็ ทำการจัดการศัตรูได้หรือทำให้ศัตรูติด stagger หรือชะงักเนี่ยมันจะ USP นะถ้า SP เต็มก็จะเป็นเพิ่ม Offense Level แทนนะเนาะ หนึ่งก็ไม่ได้เพิ่มเยอะนะแล้วก็มี buff speed อีกนิดหน่อยนะ ว่องไว โอเค skill นี้ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีนะ ตีก็แรงอยู่นะเพราะว่ามี4เหรียญเลย มาดู skill ที่3นะ skill ที่3จะคล้ายๆกับซินแคลร์ละกานะถ้าใครเคยใช้แล้วก็จะ อารมณ์เดียวกันนะแต่ก็ ซินแคลร์ก็ เป็นตัวแจกฟรีฮะบางคนอาจจะไม่มีนะถ้ามาไม่ทัน เพราะฉะนั้นก็มันจะเป็นการโจมตีแบบ สุ่มนะฮะระดมจู่โจมไม่สนเป้าก็คือ มันตี3เป้านะฮะสุ่ม3เป้าก็ฟันมั่วฮะ3เป้าเลย ฟันศัตรูมั่วเลยถ้าศัตรูมีหลายเป้าแต่ถ้าศัตรูมีตัวเดียวก็ฟันตัวเดียวนั่นเอง ก็ skill นี้เป็น สีแดงนะสีแดงแล้วก็ ถ้าตัวเองมี burn เยอะๆเนี่ยก็จะแรงขึ้นนะแล้วก็ จะทำการเปลี่ยนเป็น Unbreakable Coin หรือเหรียญแดงนะถ้าเกิดว่ามีเพลิงโลหิตหรือเลือดต่ำกว่า 50% นะ อันนี้ก็จะเป็นการที่ถ้าเกิดว่ามี buff พิเศษประจำตัวนะอันนี้เป็น buff ประจำตัวเนาะ Heathcliff ก็จะใช้เป็น skill พิเศษนะก็คืออันนั้นทางขวานี่แหละฮะ เป็น skill ขั้นอัปเกรดนะของ skill ที่3 buff ประจำตัวก็เดี๋ยวจะพูดตรง passive นะว่าได้ยังไงแต่ ถ้ามี buff ก็จะได้ speed เพิ่มมานิดหน่อยนะก็ไม่นิดหน่อยนะก็2เลยนะว่องไวเนี่ย haste แล้วก็ทำ damage เพิ่ม อีกนะอันนี้ 0.75% ต่อ stack ก็ เป็น damage เพิ่มเติมที่ดีนะเพราะว่ามันเพิ่มง่ายนะก็แค่มี stack ก็ได้แล้ว สำหรับ buff นี้ แล้วก็ใช้ก็ตามปกติของเรือฉานทมิฬนะเมื่อใช้ skill 3จะได้ buff ประจำตัว ของ สัตว์นั้นๆนะก็เป็นระกานี่ก็ใช้ skill 3ก็ได้เพลิงโลหิตนะฮะแล้วก็เพิ่มแต้มทั่วไปนะเหมือน skill 1 skill 2เลยไม่พูดแล้ว แล้วก็ยิ่งเลือดน้อยก็แต้มแฟร์ก็ยิ่งเยอะนะ แล้วก็มีได้ แปะ burn เขาใส่ตัวเองนะฮะ เมื่อโจมตีเสร็จ แล้วก็เหรียญเนี่ย3เหรียญนี่เหมือนกันนะก็แปะ burn ใส่ศัตรูนะ แต่ถ้าเกิดว่าทอยออกหัวเนี่ยแล้ว Heathcliff เลือดมากกว่า 50% เนี่ย จะทำการเผาตัวเองนะฮะก็คือตัวเองจะโดน damage burn นะถ้าเลือดมากกว่า 50 เพื่อ combo กับการที่ Heathcliff ต้องเลือดต่ำกว่า 50 นั่นเองนะอันนี้เป็น combo ของมันนะ ก็ ลดเลือดนะฮะเพราะฉะนั้น Heathcliff ตัวนี้จะค่อนข้างจะอันตรายนะ เวลาเอาไปสู้กับตัวที่มีเคาน์เตอร์นะฮะก็มีโอกาสโดนตีตายได้ ก็ระวังไว้หน่อยนะตัวนี้ แล้วก็เหรียญที่4เนี่ย ก็จะคล้ายๆกับเหรียญที่3ของ skill ที่2นะก็คือมีการทำ damage สีเขียว ก็คำนวณจากค่า burn ตัวเองค่า burn ศัตรูนะฮะ 20% ก็ไม่ได้แรงนะ แต่ก็โอเคนะ damage เพิ่มเติมนิดหน่อย ประมาณนี้สำหรับ skill ที่3หลักๆเลยก็คือ มีการเผาตัวเองนั่นเลยฮะหลักๆเลย มันก็แรงนะแรงประมาณนึง skill นี้ แต่มันตีมั่วนะฮะ มาดู skill แบบอัปเกรดนะ skill แบบอัปเกรดก็ จะเหมือน skill ที่3เลยครับมันเหมือนกันนะแต่อันนี้มันเป็นเหรียญแดงเลยนะ ก็ตี3ตัวแบบสุ่มเนาะ ก็1ทอย1เหรียญก็สุ่ม1ตัวทอยอีก1เหรียญก็สุ่มอีก1ตัวฮะสุ่มไป มีโอกาสสุ่มโดนตัวซ้ำได้เรื่อยๆประมาณนี้ฮะ ก็เหมือนกันนะมันเหมือนกับ skill ที่3ธรรมดาเลยนะ แต่จะมีการที่ heal นะ ถ้าเกิดว่า burn เนี่ยมากกว่า50เฮ้ยไม่ใช่สิ50เยอะไปมากกว่า20นะ แล้วก็จะ กิน burn นะก็คือจะลบ burn ของตัวเองไปนะที่เกิน สูงสุด25นะก็คือลบ burn ไปมากสุดได้25นะถ้าเกิน20อะเนาะต้องเกิน20เท่านั้นนะ แล้วก็เอามาคำนวณเป็นการ heal ตัวเองนะอันนี้ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะ heal แรงนะอันนี้ heal แรงมากเลย ถ้าเกิดว่าคุณมี burn เยอะๆนะ อันนี้ heal แรง ส่วนเอฟเฟกต์เหรียญก็ไม่มีนะแปะ burn แปะ rupture อะไรทั่วไปแต่เหรียญที่4เนี่ย มันสามารถเบิ้ลได้นะฮะก็คือถ้าเลือดต่ำกว่า50หรือ burn มากกว่า20เนี่ยมันจะเบิ้ลเหรียญที่4อีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งการเบิ้ลเหรียญที่4เนี่ย มันก็จะ ทำให้ skill นี้เนี่ยมี5เหรียญเลยนะก็ค่อนข้างแรงนะ แถมยังทำ damage สีแดงนะโทสะค่าโทสะสีแดงนะถ้าถวายเหรียญที่4ใส่ศัตรูทั้งหมดนะอันนี้ค่อนข้างจะเป็นประโยชน์มากนะเพราะมันโดนหมดเลยทุกตัว เพราะว่า skill 3กับ skill 2เนี่ยไอ้ damage พิเศษที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันโดนแค่ตัวเดียวนะอันนี้โดนทุกตัวนะค่อนข้างดีแล้วก็เมื่อถอดเหรียญที่4เนี่ยทำ damage ปุ๊บแล้วก็ heal ด้วยนะจากไอการที่คุณตีแล้วโดนทุกตัวเนี่ย มันจะเอามา heal นะ damage ทำได้เท่าไหร่ก็เอามา heal เท่านั้นนะ มันค่อนข้างจะอันนี้ไม่ได้ heal แรงนะอันนี้ heal ระดับหนึ่งนะระดับหนึ่ง ประมาณนี้ มาดูที่ เคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์ก็เป็น Crash แบบเคาน์เตอร์นะ skill ป้องกันเป็นแบบ Crash นะ Defensive Skill แล้วก็แบบสวนได้ด้วยนะฮะก็ที่บอกไปว่ามัน Crash ได้ก็เป็นฟันนะฮะสีเขียวเนาะมี2เหรียญ ก็เมื่อใช้แล้วก็จะได้เพลิงโลหิตนั่นแหละฮะ แล้วก็แต้มก็เพิ่มตาม burn กับ Rupture เหมือนเดิมนะ แล้วก็ถ้ามีเพลิงโลหิตอยู่แล้วก็เพิ่มแต้มเข้าไปอีก สำหรับการทอยเหรียญ แล้วก็จะเพิ่ม damage นะฮะตามเลือดที่ลดไปในการต่อสู้นั้นนะก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆแต่สูงสุด 30% เนาะ ซึ่งมันก็เป็น damage นิดๆหน่อยๆนะแต่ skill นี้ผมมองว่ามันค่อนข้างแรง ก็ไม่แย่นะ แล้วก็มีการแปะ burn ใส่ตัวเองด้วย แล้วก็ เอฟเฟกต์เหรียญก็เป็นแปะ Rupture แปะ burn นะฮะไม่มีอะไรมากนะ มาดู passive ก็ passive แรกข้างบนสุด อันนี้เป็นการที่ไป combo กับหงลู่ในเหนือหัวเนาะ เมื่อไป combo กับหงลู่ในเหนือหัวเนี่ย หงลู่จะได้ buff เมื่อตี skill สีเขียวครับ เมื่อหงลู่ใช้ skill สีเขียวจะแถม damage สีแดงไปด้วยนะนิดหน่อยนะเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฮีทตัวนี้มี การที่จะไม่โดนเผา ตายนะก็คือไม่โดนเผาไหม้ตาย ก็คือการเผาไหม้แล้วตายนะ แล้วก็เมื่อกลับเข้ามาในสนามนะเป็นตัวยืนข้างหลังแล้วกลับเข้ามาในสนามเนี่ยก็จะได้เพิ่มโลหิตแล้วก็ได้ จำนวนเผาเพิ่มนะใส่ตัวเองเนาะ ก็อีก passive นึงนะเป็น passive ที่ เอาไว้กันตายนะก็คือ ในการต่อสู้หนึ่งครั้งเนี่ยฮีทคลิปจะไม่โดนตีตายหนึ่งครั้งนะก็คือเวลาโดนตีแล้วเลือดต่ำกว่า1นะก็คือเลือดเหลือ0เนี่ยเขาจะเด้งเลือดขึ้นมา1นะก็คือเลือดจะเหลือ1แล้วก็ ไม่ตายใน turn นั้นนะ แล้วก็ เมื่อผ่าน turn นั้นไปเนี่ยเขาจะ heal นะ heal เด้งเลือดขึ้นมานะ ก็ เอาไปสูตรคำนวณมันเอา20ไปบวกกับ burn ที่ตัวเองมีนะเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะก็คือต่ำๆเนี่ยคุณฮิวแน่นอนขึ้นมา 20% ของเลือด สูงสุดฮีครีมนั่นเอง แล้วก็ทำให้เผาไหม้ตัวเองเนี่ยหายไปหมดนะก็คือ ล้าง stack เผาตัวเองทั้งหมดนะ ซึ่งมันฮิวได้สูงสุดคือครึ่งหลอดนะ 49% ก็ไม่ครึ่งหลอดนะคือ เกมให้เลขมางี้ก็เพราะว่ามันจะเอามา combo กับการที่ฮีคลิปต้องเลือดต่ำกว่า 50% นั่นเองอันนี้เกมคิดมาแล้วนะ ซึ่งการเด้งเลือดกับการตายเนี่ยมันได้แค่1ครั้งต่อ1การต่อสู้นะ ก็เหมือนการตายทั่วไปแล้วครับ อ่ะมาดูที่ passive ยืนสนามเลยแล้วกันนะ passive ยืนสนามก็ต้องมีสีเขียว5แต้มนะ ก็ passive แรกจะเป็น ทุกๆ20%เนี่ยจะได้ Offense Level กับ Defense Level เพิ่มเนาะ ก็สูงสุดที่ ลดได้เยอะสุดคือ 60% เนาะ ก็ถือว่าเป็นเลขที่ดีนะเลขกลมๆเลย Offense Level กับ Defense Level นี้ผมอยากให้มันเป็นเลขกลมๆก็คือ3หน่วยเนาะ ซึ่งมันดีมากอันนี้ อ่ะแล้วมาถึง buff พิเศษของปรมาจารย์นะปรมาจารย์จะมี buff เพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะเป็น อันนี้สัญชาตญาณเลือดนักสู้นะ ซึ่งผมก็อธิบายไปแล้วนะว่า buff มันทำอะไรได้แต่วิธีการได้ buff จะอยู่ตรงนี้นะก็คือคุณต้องทำงาน passive ก่อน ก็วิธีการได้ buff ก็ง่ายมากฮะตัวนี้ ก็ crash ก็ได้นะcrash ได้ buff ตีแล้วก็ได้ buff นะคือ skill โจมตี แล้วก็ตัวเองโดนเผาก็ได้ buff อีกแล้วก็ถ้าเลือดต่ำกว่า 50% ในการโจมตีกับการโดนเผาเนี่ย จะได้สัญชาตญาณเลือดนักสู้เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งนะ แล้วก็เมื่อจัดการศัตรูได้เนี่ย ก็จะได้อีก5หน่วยเลยนะ แต่มันสูงสุดที่10นะก็ คุณเก็บเยอะแค่ไหนมันก็ได้ตันที่10นั่นเอง ประมาณนี้นะ ถือว่าเป็นการเก็บที่ง่ายมากนะง่ายมากๆเพราะว่าตัวนี้เหรียญเยอะแล้วก็เมื่อ clash ก็จะได้อยู่แล้ว มันเก็บง่ายนะอันนี้ อ่ะมาดูที่ passive ยืนหลังนะ ต้องใช้ทั้งสีแดง3แล้วก็สีเขียว3นะ ใช้2สี ก็ passive ก็ง่ายๆฮะ ก็เมื่อจบ turn เนี่ยเพื่อนที่มีเลือดต่ำที่สุดเนี่ย จะได้ crash skill เพิ่มนะ buff ใน turn ต่อไปนะ ต้องเลือดต่ำกว่า 50% ด้วยนะก็แค่นี้แหละ ก็ถือเป็น buff ที่ใช้ง่ายนะใช้ง่ายมากเลยอันนี้ อ่ะ มาดู effect skill เลยแล้วกันนะ อ่ะผมให้ดูเต็มๆเลยอ่ะผมกดเคาน์เตอร์ก่อน ตัวนี้เนี่ย
발톱 세워!
ความจริงวิธีการเล่นมันก็ ทั่วไปแหละครับก็กด จะว่าไงสิมันก็เหมือนเดรัจฉานทมิฬทั่วไปฮะก็คือกดให้ตัวเองได้ buff ก่อน อ่ะเนี่ยฮะผมกดป้องกันปุ๊บอ่ะได้ buff มาละ แล้วก็กด ตีตีไปเลยฮะไม่ต้องสนใจอะไรนะกดตีตีไปเลย
발톱 세 워!
อ่ะนี่อ่ะผมกด skill ที่3นะอันนี้เป็นแบบธรรมดานะผมไม่แน่ใจนะว่าตรงนี้จะได้โชว์แบบพิเศษหรือเปล่าเพราะว่าตัวนี้มันตีแรงนะ
결 정 영 화!
คือดูไปดูมาเนี่ยตัวเนี้ยค่อนข้างตีแรงมากเลยนะ
<laughs> 좋아, 재밌잖아.
ติดชนะผมเอามารีวิววันนี้ด้วยนะฮะเจอ ผม มันก็ระดับหนึ่งนะ อันนี้ฮะน่าจะได้โชว์นะ นี่ฮะกันตายนะนี่กันตายไม่ตายนะไม่ตาย
염 조 부 수자
นี่ฮะแล้วก็เด้งเลือดขึ้นมานะนี่แล้วก็ burn หมดนะแต่ตัวเองเด้งเลือดขึ้นมา
죽는 줄 알았다.
อย่างที่ผมพูดไปนะอันนี้ได้โชว์กันตายด้วย เครื่องก็ทั่วไปนะตัวนี้ไม่มีอะไรมากกันตายก็กันตายเด้งเลือดนะ
발톱 세워!
ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะกันตายเด้งเลือดเนี่ย อย่างนี้ก็ นี่ฮะ ทอยออกก้อยฮะทอยออกก้อยก็ไม่สามารถตีเหรียญได้มีตี skill ที่2ความจริงผมรู้สึกว่าเราควรจะ <laughs> เบามือกับน้องกบหน่อยนะเพราะว่าตัวนี้มันตีแรงนะเนี่ยเลือดลดไปเยอะมากเลยนะตอนนี้ ภาษีเพิ่งจะได้ทำงาน ผมจะเบาๆมือหน่อยแล้วกันนะก็คือกดเคาน์เตอร์นะ เพราะว่าแค่กดเคาน์เตอร์มันก็เป็นการเริ่ม crash ได้นะมันก็ได้เหมือนกันอันนี้ ขึ้นมาละ buff สำหรับ สัญญาณเลือดนักสู้หรือยอดนักสู้นะให้ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะ สัญญาณเลือดนักสู้นะอันนี้ แล้วเก็บไปเรื่อยๆนะ เก็บไปนะผมกดเคาน์เตอร์นะแต่ตัวนี้ก็เคาน์เตอร์แรงนะผมบอกเลยว่ามันเคาน์เตอร์แรง เพราะว่าตัวนี้มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์เวลาเลือดต่ำเนี่ยมันค่อนข้างจะแรงนะ อ๋อน่าจะได้โชว์อยู่นะเพราะว่า จะเต็มละเดี๋ยว turn ต่อไปก็ น่าจะได้โชว์อยู่นะ แต่ตอนนี้ไม่สามารถเก็บ buff เพิ่มได้แล้วนะมันเต็มแล้ว โอเค ผมก็จะนี่ฮะเคาน์เตอร์ไปก่อนเนาะเพื่อไม่ให้กบตายนะ นี่ผมจะใช้ skill นี้เลยนะ skill ที่3ถ้ามัน crash แล้วก็มันจะเต็ม20พอดีเนาะก็จะใช้ skill ที่3เลย
발톱 세워!
นี่ฮะ20ละเดี๋ยวจะเป็น skill ที่3แบบพิเศษแล้วนะ ตีไป มันจะฟันค่อนข้างเร็วนะฮะเอฟเฟกต์มันจะแบบเร็วมาก อันนี้ฮะ
결 염화!
ชึบชับชึบชับชึบชับนะนี่ฟัน
천하 개만한다!
เรียบร้อยฮะตายเลย นี่ฮะมันค่อนข้างแรงนะ skill นี้แรงมากเลยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ damage มันหลายแหล่งแล้วก็ ตีมีตีหมู่ เป็น damage เพิ่มเติมอีกนะฮะมันเลยแรงมากนะ skill นี้ แล้วก็ใช้ง่ายด้วยนะ
에이.
โอเค
내 앞에 튀어 나와.
อ่ะมาดูสรุปเลยแล้วกันนะผมไม่แน่ใจว่า
게 안 남아서 온 몸이 질 려버렸 잖아.
คลิปมันจะยาวแค่ไหนแต่ก็มาดูสรุปแล้วกันนะกับคลิปตัวนี้
뭐냐?
โดยรวมแล้วผมให้มันเก่งมากเลยนะ
그 렇 게 했나 보지?
เพียงแต่ว่า
와.
อาจจะต้องระวังเวลาเอาไปสู้กับตัวที่มีเคาน์เตอร์นะเขาอาจจะโดนตีสวนกลับมาได้เพราะว่าเลือดเขามันน้อยนะเพราะว่าเขาเผาตัวเองเรื่อยๆนะ คือถ้าคุณใช้การ ป้องกันเลือดเหลือศูนย์อันนี้ไปแล้วเนี่ย คุณใช้ไปแล้วเนี่ยให้คุณระวังไว้นะเพราะว่า ถ้าโดนเคาน์เตอร์ก็ตายเลยนะ เพราะเลือดเขาไม่ค่อยจะเด้งขึ้นมาหรอกฮะการที่คุณจะใช้ skill ที่3แล้วเด้งเลือดกลับขึ้นมามันก็ทำได้นะ เพียงแค่คุณต้องมี burn ที่ตัวเองเยอะๆเท่านั้นเอง ก็เป็น combo นะมี heal ในตัวเองนะฮะ ตีหลายเป้าได้ตีแรงด้วย แถมแปะ burn แปะ Rupture ก็เฉยๆนะมันก็ไม่ได้แปะเยอะอะไรขนาดนั้นครับ ตัวเองเหรียญเยอะด้วย Rupture อาจจะไม่ค่อยแปะดีเท่าไหร่ แต่แปะ burn ก็ไม่ค่อยดีฮะเพราะไม่ได้แปะเยอะนะ แต่ damage นี้รับรองว่าไว้ใจได้แน่นอนฮะตัวนี้ตีแรงมากๆอ่ะมาดู EGO ก่อน ผมแนะนำอันไหนบ้าง ความจริงก็ไม่มีหรอกครับมีอันนี้นะอันนี้ก็พอใช้ได้เอาไปเล่นในดันกระจก เพราะว่าก็แปะได้หลายอันอยู่ เป็นสีเขียวด้วย สำหรับ EGO นี้ คริสต์มาสแล้วก็มีอันนี้นะ ช่วยได้อยู่นะอันนี้ ในการลดแต้มศัตรูนะแล้วก็ USP ให้เพื่อนนะแต่มันก็เป็นอันทั่วไปนะไม่ค่อยเกี่ยวกันเท่าไหร่ ที่เหลือก็ไม่มีฮะที่มันตรงสายอะเนาะไม่มีเลย Heathcliff ไม่มี EGO Burn หรือ Rupture ดีๆนะ อ่ะมาดูที่ทีมก็แน่นอนฮะแต่ทีม Rupture แน่นอนแล้วก็ทีมหงลู่ตัวนี้แน่นอนฮะ อ่ะก็ เป็นตัวที่เอามา combo กับหงลู่ตัวนี้แหละฮะ แต่ว่าตัวนี้อาจจะไม่ใช่ตัวยืนสนามนะเพราะว่าเราเอาไปได้7คนใช่ไหมฮะ เราเอาไปได้ประมาณ 6-7 คนนะ Heathcliff ตัวนี้จะไม่ใช่ตัวยืนสนามเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้าเขายืนสนามนานๆมันก็เสี่ยงที่เขาจะโดนตีตายนะ เพราะตัวเขาค่อนข้างบางนะ แต่ทีมนี้มันจัดได้ค่อนข้างหลายแบบนะ เพราะว่าการกลับเข้ามาในสนามของเขาก็ทำให้เขาได้ buff อันนี้ด้วยนะ burn กับโลหิตเพลิงมันก็โอเคนะในการที่ จะสลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะก็คือกดของลู่ skill นี้ skill ป้องกันเคาน์เตอร์นี้แล้วก็จะเปลี่ยนตัว พวกเดรัจฉานทมิฬออกไปนะแล้วก็เดรัจฉานทมิฬก็จะตัวอื่นก็จะมาแทนนะ ก็เป็น combo เล็กๆน้อยๆนะแต่ใครจะเอาตัวนี้ยืนสนามก็ได้นะฮะ แต่ผมมองว่ามันค่อนข้างจะ เฉพาะไปหน่อยเนาะ โดยรวมๆแล้ว Heathcliff ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะ ก็เป็นตัวที่เก่งนะฮะ ก็กำลังจะหมดซีซั่นแล้ว ผมแนะนำให้แลกนะตัวนี้ แนะนำมากๆเลย มันเก่งนะ ปรมาจารย์ที่เป็นเดรัจฉานทมิฬทั้งหลายเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะเก่งอยู่แล้วนะฮะเกมมันทำมาเก่งอยู่แล้ว ก็แนะนำให้แลกไว้นะ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ ใครมีความคิดอะไรก็ติชมกันได้ คอมเมนต์กันได้ อ๋อ แล้วก็ไกด์รางรถไฟนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำดีหรือเปล่านะ เพราะว่ามันก็ มอนน่าจะเจอกันบ่อยแล้วนะ ถ้าใครที่มาถึงตรงนั้นผมว่าน่าจะเจอมอนพวกนั้นมาเยอะแล้วนะ แต่ก็อาจจะทำเผื่อๆไว้ก็ได้ฮะอาจจะทำเผื่อๆไว้ แต่มันไม่ค่อยมี mechanic อะไรเท่าไหร่ครับ แต่อาจจะไม่ได้ออกคลิปรางรถไฟ1มาเร็วๆนี้ละมั้งฮะต้องรอดูนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างนะฮะนานๆได้มาทำคลิปที แล้วก็คลิปนี้ค่อนข้างจะออกช้ากว่าปกตินะปกติผมจะลงวันเสาร์วันอาทิตย์ประมาณนี้นะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะลงวันไหนนะ อาจจะเป็นลงวันอาทิตย์นะสำหรับคลิปนี้ ก็คุณก็ดูเอาเลยแล้วนะว่ามันลงวันไหน แต่โดยรวมก็ประมาณนี้นะ ก็ใครมีความคิดเห็นอะไรกันก็ติชมกันได้ คอมเมนต์กันได้นะ แล้วก็ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ